ไรอัน การ์เซียมั่นใจ พร้อมรับทุกสถานการณ์ในไฟต์คืนสังเวียน ไรอัน การ์เซีย ตั้งเป้าหมายที่จะแสดงทุกๆสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ในการฝึกซ้อมกับโค้ชคนใหม่อย่างโจกูดเซน ซึ่งโอกาสแรกของเขาจะเป็นวันที่ สิบ เมษายนนี้ ที่เขาจะขึ้นชกกับเอ็มมานูเอล ทากูเอ โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่า ผมทำสิ่งนี้มานานตั้งแต่เจ็ดขวบ ผมรู้สึกถึงการเสียสละ และระเบียบวินัย สิ่งที่ผมมั่นใจคือ ผมขึ้นชกมาหลายครั้งมากกว่า สองร้อย ไฟต์ในสมัครเล่น และผมชกอาชีพมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด ไฟต์ผมเข้าค่ายฝึกซ้อมกับคาเนโลและคนอื่นๆ ผมมั่นใจมากบนสังเวียน ผมไม่กังวลกับการชก ใครก็ตามที่มาอยู่ข้างหน้าผมจะไม่ใช่งานง่าย ไม่ว่าจะเป็นไฟต์ที่จบแบบรวดเร็วหรือยืดเยื้อ ผมก็พร้อม ไรอัน การ์เซียกล่าว ไฟต์นี้จะเป็นการคืนสังเวียนในรอบมากกว่าหนึ่งปีของไรอัน การ์เซีย เขาขึ้นชกครั้งล่าสุดในเดือนมกราคมปีที่แล้ว ในไฟต์ที่เขาชนะลุคแคมเบล แต่หลังจากนั้นไรอัน การ์เซียก็ต้องพบกับปัญหาทั้งร่างกายและจิตใจ จนไม่ได้ขึ้นชกอีกเลย และในวันที่ สิบ เมษายนนี้ จึงเป็นไฟต์ที่เรียกความมั่นใจของทางไรอัน การ์เซีย หลังจากที่เขาร้างเวทีไปนานนั่นเอง